รัชกาลที่4ทรงเคยคิดอักษรที่เรียกว่าอริยกะถูกไหมคะอริยกะก็เรียงแบบ alphabet เหมือนกันเลย เออ ก็เลย อยากลอง
ก็เลย
เออ
ก็เลยจะคิดว่าถ้าคิดอริยกะได้ก็คิดลายสือได้ใช่ไหม
เออประมาณนั้น
ก็ ข้อนี้จริงๆเป็นอีกข้อหนึ่งที่อาจจะตอบได้ไม่100%นะครับเพราะอย่างที่บอกอ่ะมันเจอในจารึกหลักหนึ่งหลักเดียวนะฮะที่เอาสระบนสระล่างไปไว้ข้างๆเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ อืม
นะครับก็ไม่รู้ว่าได้เลฟมาจากไหนนะครับในสมัยสุโขทัยมันมีหลักอื่นไหมก็ไม่รู้ว่ามีไหมแต่ว่าหาไม่เจอเรื่องกระเป๋าก็ไม่รู้
อืม อืม
นะครับแต่มันมีแค่หลักเดียวนะฮะ
อืม
แล้วถ้าลองมองไปทางรอบๆข้างนะฮะเอ๊ะมันจะมีอักษรแบบไหนบ้างที่ลักษณะคล้ายๆกัน ไอ้ที่คล้ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นอักษรคลึงก็คือพวกที่ใช้ บันทึกพระเวทของทาง